Morning Thailand สวัสดีไก่แจ้ทอมแทมตอนเช้าครับ วันนี้วันแห่งความสดใส เรามาต้อนรับกับสีสันสดใสกับกลุ่มแฟนซี แฟนซีวันนี้นะครับ เป็นตัวไฮไลท์เหมือนเดิมก็คือตัวแทนแทน สีอานม้าอานใจครับ สองหนุ่มอานม้าหล่อๆ และก็หนึ่งหนุ่มสามสีแฟนซีนะครับ เป็นกลุ่มแฟนซีสวยๆหล่อๆนะครับ สีสันสวยมากครับ ดูเพื่อนๆครับ หงอนยังหล่อเลยอ่ะ ไอ้นี่ก็ล่อหล่อ เพื่อนๆรักและเชียร์ตัวไหนครับ ผมมาเทใจให้ตัวนี้นะ <laughs> เนี่ย เพราะว่ามันหล่อดี แล้วก็ตัวนี้ อ่า อันนี้ยังไม่เต็มร่างนะครับ ถ้าเขาเต็มร่างเขาก็จะสวยกว่านี้ <coughs> น้องไก่อยู่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ มีเพื่อนหลายคนถามมา บอกเลยว่าอยู่อำเภอเมืองขอนแก่นครับ ศูนย์ เก้า เก้า สอง ห้า เก้า สี่ ห้า เก้า สอง ศูนย์ เก้า เก้า สอง ห้า เก้า สี่ ห้า เก้า สอง เบอร์นี้เบอร์ผมนะครับ ทอมแทมครับ เบอร์นี้เป็นไลน์ครับ ทักไลน์มาคุยกันได้นะครับ เผื่อผมจะได้ส่งรูปส่งคลิปน้องไก่เพื่อนๆดูนะครับ เผื่อใครสนใจและเกิดความชอบ อืม หล่อเนาะ มานี่ดู นี่ครับ โอ้ย จับใส่กิ่งไม้เลย พูดได้เป็นสีใดเอาเบิ่งดู อืม รอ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  เอาลงดินสิ ลงดินดิ โอ้ มาแล้วคุณ โอ้ย อย่างเทพอ่ะ ดู อืม หล่อๆสวยๆครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามและที่ชอบไก่แจ้ทอมแทมครับ โอ้ สีงามให้ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ